คนค่ะวันนี้เนี่ยวันเกิดของคุณแม่เรนเดียร์เอง เดียก็เลยแอบสั่งเค้กจากร้าน Cake and Baker เขาบอกว่าเค้กร้านนี้เนี่ยอร่อยมากๆ สั่งมาแบบ Delivery เลยเพิ่งมาส่งปุ๊บปั๊บเมื่อกี้นี้เอง เดี๋ยวเราแอบไปเซอร์ไพรส์คุณแม่กันข้างในเลยดีกว่าค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you เซอร์ไพรส์ค่ะ Happy birthday คุณแม่
ขอบใจมาก โอ้ยเค้กสวยมาก น่ากินจังเลย
เย้ นี่เลยค่ะ หน้าตาของเค้กนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเดียได้สั่งแบบ Delivery มาเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณแม่ ต้องบอกเลยว่าสวยถูกใจและประทับใจมากๆ เพราะว่าโอ้โหเดียสั่งที่ร้านนี้นะคะ Cake and Baker เนี่ยเพื่อนๆของเดียหลายคนแนะนำมาหนึ่งเลยเรื่องการบริการนะคะ Delivery เขาจัดส่งแบบเร็วมาก ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะคะ ในเรื่องของเค้ก Delivery สามารถที่จะจัดส่งได้รวดเร็ว ใครอยากจะสั่งแบบเค้กด่วนเนี่ยภายใน 3 ชั่วโมงก็สามารถสั่งได้ หลายคนเนี่ยแบบกังวลว่าเอ๊ะสั่งแบบ Delivery แบบนี้เนี่ยเค้กนะคะจะแบบหน้าตาจะออกมาโอเคหรือเปล่า นี่เลย การันตีว่าเดียสั่งมาแล้วนะคะ พูดเลยว่าบริการจัดส่งของเขาเนี่ยเขาก็จะมีไดไอซ์มาให้ด้วยเค้กยังคงมีความเย็นนะคะ เหมือนว่าเราเนี่ยไปซื้อมาจากที่ร้านยังไงและที่ชอบสุดๆก็คือเขามีเซอร์ไพรส์มาให้คุณแม่ด้วยค่ะนะไม่ว่าจะเป็นลูกโป่งนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์เทียนก็นี่เลยค่ะมีดตัดเค้กว่าร้านนี้นะคะ Cake and Baker เนี่ยเขาเป็นร้านค่ะที่รับผลิตเค้กและเบเกอรี่ทุกรูปแบบเลย ซึ่งนะคะเขาสามารถที่จะผลิตเค้กนะคะได้แบบหลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นเค้กเล็กๆนะคะ ตั้งแต่แบบคัพเค้กไปจนถึงเค้กแบบ photo เค้ก 3D เค้กการ์ตูนนะคะ และที่แบบใหญ่ๆเลยก็คือเป็นเค้กแต่งงานเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ เลือกสั่งได้หมดทุกโอกาสที่คุณต้องการ มีให้เลือกมากกว่าถึง 300 แบบเลยค่ะ เยอะมากๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็เลือกได้เลยนะคะ ตามใจที่คุณชอบ ใครเนี่ยอยากจะสั่งหน้าเค้กที่เป็นสไตล์ที่ตัวเองออกแบบเอง ก็สามารถบอกร้านหรือให้ร้านเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์ให้ได้เลยนะคะ เห็นไหมล่ะ สุดยอดมากๆจริงๆสำหรับร้าน Cake and สามารถที่จะสั่งนะคะ
คนเบเกอร์
ได้หมดเลยทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดนะคะวันครบรอบ anniversary หรือว่าในเทศกาลพิเศษสำคัญสำคัญต่างๆ วันรับปริญญานะคะ วันฉลองต่างๆ แม้ แต่เกิดอยากจะกินค่ะ <laughs> ก็สามารถสั่งได้เหมือนกัน ร้านนี้เนี่ยนะคะก็มีบริการทางด้านของการจัดส่งนะคะ ตรงนี้คือทุกรูปแบบ แล้วก็ต้องแอบกระซิบนะว่าเชฟของเขาเนี่ยอันดับหนึ่งเลย เพราะเป็นเชฟนะคะที่เขาบอกว่าจบจากสถาบันของเลอกอร์ดองเบลอด้วย แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมว่าวัตถุดิบและคุณภาพเนี่ยจะเลิศและการันตีขนาดไหน พูดได้เลยค่ะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเค้กร้านนี้ประทับใจมากๆเลยค่ะร้านนี้
บอกเลยเดียว
ใครอยากจะสั่งเค้กอร่อยๆนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะอยู่บ้านค่ะไม่ต้องออกไปข้างนอกให้เสียเวลา สั่งที่นี่ได้เลย Cake and Baker ค่ะ เดียสั่งแล้วประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเรื่องของคุณภาพนะคะ รสชาติแล้วก็หน้าตาที่โดนใจนะคะ ตรงปกตามที่เดียสั่งเป๊ะๆเลย ที่สำคัญ Delivery ส่งไวอีกด้วยค่ะ ยังไงอย่าลืมลองไปสั่งกันดูนะคะทุกคน วันนี้เดียลากันไปก่อน บ๊ายบาย